ดีค่ะทุกคน ตอนนี้ Sayrung ปักหมุดอยู่ที่โรงพยาบาลปากพลีอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะ ตอนนี้ Sayrung อะค่ะ Sayrung มาที่นี่ทำไมรู้ไหมคะ มาที่โรงพยาบาลปากพลีเพราะว่า Sayrung จะมานี่ค่ะ มาสำรวจต้นบุนนาคที่โรงพยาบาลปากพลีค่ะ Sayrung จะมาสำรวจต้นบุนนาคที่โรงพยาบาลปากพลีโอ้ขอเดินเข้าช่องนี้นะคะ เขากั้นไว้เหมือนมันให้เข้านะ แต่ขอเข้าค่ะ Sayrung อะค่ะมาสำรวจต้นบุนนาคที่โรงพยาบาลปากพลีค่ะ ต้นบุนนาคที่โรงพยาบาลปากพลีมีความสูงน่าจะประมาณ 10 เมตรได้ค่ะคุณขาเป็นต้นใหญ่มาก ซึ่ง Sayrung ไม่รู้หรอกนะว่าสร้างมาอ๋ออย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าต้นบุนนาคเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกัน เราจะได้รู้ว่าเขาเกิดตั้งแต่พศไหนนะคะ ต้นบุนนาคนะคะ ปลูกโดยนายสุรชัยเบ้าจันยา ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขวันที่ 1 สิงหาคม 2555 สรรพคุณนะคะ ดอกแห้งบำรุงหัวใจ ขับเสมหะบำรุงโลหิต ใบรักษาแผลสดแก้พิษงูคุณขา ต้นบุนนาคต้นนี้นะคะ ปลูกเมื่อปี 2555 ตอนนี้คือปี 2564 ค่ะ ปี 2564 นะคะ ก็เป็นเวลา 9 ปีค่ะ เป็นเวลา 9 ปี ต้นบุนนาคต้นนี้มีอายุ 9 ปีค่ะ คุณค่ะ มีอายุ 9 ปี ซึ่งจะครบ 9 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 1 สิงหาคม 2564 แล้วการมาสำรวจต้นบุนนาคในครั้งนี้ของ Sayrung ก็ไม่สูญเปล่าค่ะ เหตุผลที่ Sayrung มาสำรวจต้นบุนนาคที่โรงพยาบาลปากพลีในครั้งนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะ Sayrung จะมาดูดอกค่ะ Sayrung จะมาดูว่าต้นบุนนาคต้นนี้เขาออกดอกไหม ซึ่งเบื้องต้น Sayrung บอกเลยค่ะไม่สูญเปล่า Sayrung แอบเห็นแล้วค่ะ แอบเห็นดอกค่ะคุณคะ Sayrung ดีใจหนอดีใจหนอคุณค่ะ Sayrung แอบเห็นดอกแล้วค่ะนี่ค่ะ คุณเห็นไหมนี่คือดอกค่ะ นี่คือดอกของต้นบุนนาคค่ะ นี่คือดอกบุนนาค ซึ่งเขาจะออกดอกปีละครั้ง ช่วงประมาณมกรากุมภามีนาของทุกปีบุนนาคจะออกดอกค่ะ ตอนนี้ค่ะ เขาจะออกดอกที่ยอดนะคะ เขาจะออกดอกที่ปลายยอดของกิ่งค่ะ เห็นไหมออกดอกที่ปลายยอดของกิ่งค่ะ แล้วตอนนี้เขาออกดอกกำลังตูมค่ะคุณ แสดงว่าเดือนเขาน่าจะเริ่มตูมตั้งแต่เดือนกุมภาต้นเดือนนะคะ อันนี้คือวันที่ 28 กุมภา2564 นะคะ ระยะนี้ถ้าให้ Sayrung สันนิษฐานเดาเนี่ย แสดงว่าเขาน่าจะเริ่มตูมมาตั้งแต่ประมาณต้นเดือนกุมภาค่ะ คุณขา ดอกบุนนาครูปทรงไม่ต่างจากดอกลำดวนเลยค่ะอ๋อรูปทรงเหมือนดอกลำดวนค่ะ คุณขา เดี๋ยว Sayrung จะลองดมนะว่าดอกตูมมีกลิ่นไหมโอเคไหมดอกตูมยังไม่มีกลิ่นค่ะ โอเค ดมแล้วยังไม่มีกลิ่นค่ะ โอเค ตอนนี้คลิป Sayrung ยาวมากเลย Sayrung จะขอตัดคลิปใหม่ เป็นคลิปดอกบุนนาคนะคะ